เห็นไหม ผมยาวขนาดนี้ตัดออกไปเสียดายไหม จริง ๆ แล้วไม่เสียดายเลย เดี๋ยวก่อน เราทำให้ผมของเธอทั้งเงางาม ทั้งเรียบลื่น สวยมากๆ ผู้หญิงทั้งหลาย ถ้ามีโอกาส แนะนำให้ใช้ผลิตภัณฑ์ดูแลผมแบบไม่ต้องล้างออก คนที่มีผมน้อยไม่ต้องใช้ครีมนวดผมอีกต่อไป
ผู้ชายดูทรงผม ผู้หญิงดูคุณภาพผม ถ้าคุณคิดว่าปัญหาผมสามารถแก้ได้ด้วยครีมนวดผม คุณคิดผิดแล้ว ครีมนวดผมใช้แล้วแค่ลื่นในตอนนั้น แต่พอแห้งแล้วก็ยังคงแห้งและหยาบเหมือนเดิม วันนี้ขอแนะนำเซรั่มบำรุงผมแบบไม่ต้องล้างออก ของนี้ใช้แล้วไม่กล้าใช้อีก ตอนนี้พอออกไปข้างนอกทุกคนก็ชมว่าผมดี
ผมของฉันล้างสะอาดแล้ว ตอนนี้แห้งไปครึ่งหนึ่งแล้ว ก่อนที่จะแห้งสนิท ทานิดหน่อย บีบแค่นี้ก็พอแล้ว แล้วทาให้ทั่วผม ลื่นมากๆ และไม่มันเยิ้มเลย สดชื่นมาก แล้วก็หอมมาก ต้องทาให้ทั่ว แล้วใช้ไดร์เป่าผมเป่า ตอนนี้ใช้ไดร์เป่าผมเป่าแป๊บเดียว เห็นไหม ผมเรียบลื่นมาก
ผมที่เพิ่งล้างเสร็จ ทุกครั้งหลังล้างผม ฉันจะบีบสองหยด เซรั่มบำรุงผมแบบน้ำนม ไม่มันเยิ้ม ไม่เหนียวเหนอะหนะ ผมที่แห้งกร้าน และพันกัน ไม่มีความเงางาม หลังล้างผมทาให้ทั่วผม หอมมาก ลื่นมาก เรียบมาก ดูสิ ลูกสาวฉันใช้แล้วผมก็หวีได้ง่ายมาก และดูหลังใช้ ความเงางามของผม เงางามมาก ดูความเงางามของผมหลังใช้ ทั้งเงาทั้งลื่นทั้งเรียบ มันใช้ดีมากๆ